เออ อย่าสะเออมาตำเบสนะ FC ผมปกป้องคุณ FC ผมปกป้องผมนะ ผมบอกไว้ก่อน
พีเคกับเบสบอกภาษา
บอกนั่งกันอยู่ตรงนี้พักตัวพีเคเหรอ
พีเคทำไมนั่งอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเจอ
นั่งติดกันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเจอครับ เดี๋ยวเจอ
อีก 3 นาทีผมไปแล้วทุกคนมันจะ2 ชั่วโมงแล้ว
โอ้ย จะบอกจะไปตั้งนานแล้ว โอ้ย
ตอนนี้1 ชั่วโมง 57 นาที
บอกจะไปตั้งนานแล้วไม่เห็นไปสักครั้ง อุ้ยพี่เน็ตมาดูเหรอ พี่เน็ต พี่เน็ต พี่เน็ตผมไล่เล่นๆนะพี่เน็ต ผมมาหยอกไอ้มาร์ค
นั่นผมบอกว่ามึงไม่เลย
อุ้ย
ไม่จริง
อ่ะดิเดี๋ยวเจอหมอนไปล้างคู่นะ
เตะทิ้งเลยวันอ่ะ
ทุกคนครับ มาจะเตะหมอนนี้ทิ้งทุกคนดูสิ
พี่มาอยากได้แฟนเอออะไรวะ
ทุกคน
คืนต้องทำยังไง
ทุกคนมาร์คมาทุกคนมาร์คจะเตะหมอนนี้ทุกคน
แอปแล้วหนึ่ง
ทุกคนมันว่าคำหยาบอีกแล้วอ่ะทุกคนดูสิ ทุกคนดูมาร์คว่าผมอ่ะมันว่าผมทุกคนดูสิ
มันไม่ทันแล้วเบสในไลฟ์กูนะมีแต่เสียงมึงที่ด่ากูบ้าบ้าบ้ามันไม่ทันแล้ว
พี่เน็ตอย่าขำครับพี่เน็ตมาร์คทำไมทำแบบนี้วะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ไม้ใส่ไม่ดีแล้วชอบครับพี่เบส
โอ้
แสดงว่าน้องคนนี้เพิ่งสมัครบีโก้ น้องคนนี้เพิ่งสมัครบีโก้ใช่ไหมครับ
มาร์ครับบทผู้ร้ายเฉย
เพิ่งสมัคร พี่ไม้ยังไม่ทำอะไรพี่เบสเลยใช่อื่นไรบอมืออื่นอาจจะไล่นะผมว่าหมูอื่น
มาร์คมาร์คเหยียบหมอนเบสทำไม
เบสยังไม่ได้เหยียบเลยนี่หาใส่ร้ายคนอื่นเขา
มาร์คจะเหยียบหมอนเบสนะมาร์คบอกนะ แม่ ไฟก็ไฟเบสเนี่ยใช้ขออนุญาตยังอ่ะ ขออนุญาตต้าดำยังอ่ะ
ไม่ต้องขออนุญาต
เอาไว้น่าเกลียดจังทำไมพูดแบบนี้วะมาร์ครู้ไหมว่ามันน่าเกลียดนะรู้หรือเปล่า พูดกันพูดคำนี้ออกมาเนี่ย ของใครใครก็หวงต้องขออนุญาตทั้งนั้นแหละจะใช้อ่ะทำไมทำไมมาร์คทำไมเป็นคนแบบนี้
เดี๋ยวเดินไปบายครับ
ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะฮะ
ว่าพี่เบสเลิกพูดหน่อยค่ะ
ไม่ไม่พูดเองนะไม่มีเม้นต์นี้นะ
มาดู มาดู
ก็เม้นต์นั้น FC มาร์กไงไม่ใช่ FC เบส FC เบสอยู่ในนี้
หน่อยไปนอนแล้วนะ ได้ยินแต่เสียงเบสใส่เสื้อS M L ครับผม
ก็ไม่อยากจะอวดนะครับ นี่
วันนี้ครับ รู้ไหมเสียงพี่ไม้เสียงพี่เบสใช่ครับทุกคนเอ็นทำอย่างนี้แล้ว
เฮ้ยมาร์คทำไมมาร์คพูดตอนแหลแบบนี้อ่ะ
โอ้โหทุกคนดูเบสพูดสิเบสพูดว่าจ๋อหลา
เอ้ย มันผวนดิตอแหลแต่รอ มาร์คทำไมมาร์คพูดคำหยาบล่ะ โอ้ยทุกคนมาร์คล่อลิ้นใส่ผมนี่ มาร์คไม่น่ารักเลย
ทุกคน